iPhone 5S สีทองตัวใหม่ ล่าสุด
มีไอทอง แจกแสนอีก10รางวัลนะครับ แจกแสนบาทอีก10รางวัลนะครับ ผู้โชคดีอยู่ไหนครับ
ผู้โชคดีครับ มาแล้วครับมาแล้วเชิญเลยตบมือ
ชื่อจริงชื่ออะไรนามสกุลอะไรจะได้รู้ว่ามาจากไหนมาจากไหน
ชื่อนครเจริญต้นบุบาลนะครับ
มาจากไหนครับ
ทำงานมาจากก็เลิกงานมาจากสีลมครับผม
สีลมเอาอ่านคุณดู ดูตรงนู้นมา
9 1 7 5 8 0 0 7 8 0
ถูกต้องไหม ถูกต้อง
100,000 บาท
เดี๋ยวอ่ะ
มีเมียยังมีเมียยัง
ติฟาลิตาโก
มีเมียยัง มีแฟนยัง
อายุเนี่ยแถวเนี้ยคนรวย
อ๋อ แล้วส่งไปกี่รหัส
หนูกินเป็นลังเลย
กินเป็นลังเลย คิดว่ากินลังได้ด้วย
กินด้วย
ลังกินไปด้วย
ลังกินทั้งลังกินทั้งขวด
กินทั้งขวดไปเลย แต่เหลือฝาไปอย่างเดียวอย่างนี้เราไม่ได้กินฝาไปกินอันนี้รสชาติอะไรเนี่ย
เย็นเย็น
กินตอนไหน
กินตอนร้อนๆสิ
เย็นเย็นกินตอนไหน
ร้อนร้อน 2 2 3 1 4 0 0 2 9 0 0
ถูกต้องใช่ไหมเอาไปเลย ส่งไปกี่รหัส
7
รสชาติอะไรที่ได้รางวัล
น้ำผึ้งมะนาว
โหนี่ตอบได้ทุกอย่างเลยครับ
ถูก
รหัส ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
อิชิตัน อ๋อไม่ส่งเกียนอย่างเดียว
ฮะ
จริง
รักขนาดนี้เหรอก่อนกัน
รักที่สุด
อ่านดู
2190522 498ถูกค่ะ
ถูกอีกแล้ว แสงสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ 1 2 3
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ
ล็อกต่อให้เรา
ที่หนูตะบองพระ อิชิตัน
ไม่พอยัง
ไม่พอ โอ้ชีวิตคิดชะไหน ตะติกติก มันต้องมีอย่างนี้ด้วยนะ
โอเคแล้ว
ใครหนอใครลิขิต อิชิตันลิขิตหนูให้เป็นจริงได้ค่ะวันนี้ค่ะปรบมือให้อิชิตันด้วย มีแต่ครอบครัวมาค่ะวันนี้
เอาจะมีคุณส้มอีกเหรอครับ ตอนที่ผมโทรไปคุณทำรู้สึกยังไงวะ
ก็รู้สึกว่าใครโทรมาอำยังไม่ดูตอนแรกยังไม่รับโทรศัพท์ด้วยโทรไปแล้วรอบนึงแล้วไม่
เอากูโทรไป4 รอบ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบ
ไม่รับสาย
คือรับรถอยู่อะค่ะตอนนั้นรถกำลังมาเข้าใช้บริการอยู่พนักงานรับรถอยู่ที่นั่นนะคะก็เลยคิดว่างานสำคัญกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งโทรมา
อ๋อ นะ อ๋องานทำมาโอเคโอเคโอเค
ทำงานก็เพื่อแลกเงินนะคะ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นบุญกุศลผลกรรมที่เราทำมาค่ะพอดีว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะคุณหมอเพิ่งจะสั่งให้เลิกยาแล้วก็เลยเขาบอกให้งดกาแฟหนูก็เลยหันมากินอิชิตันได้2 วันเอง มันส่งไปไม่เกิน10อะค่ะแต่วันเนี้ยที่ได้เนี่ยคือส่งแค่2 ฝาเท่านั้น
แล้วไงเพื่อนที่ออฟฟิศเขาเชื่อไหมเราได้
เขาแต่งหน้ารอถ่ายรูปอย่างเดียวเลยเขาไม่ถามอะไรหนูเลย เขาก็
รู้ไหมว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบโทรไปแล้ว อะไรนะ
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
แตกสติแตกอ่ะมันเหมือนคุณบ้าไปก็หัวเราะไป
จริงๆค่ะคือจริงๆแล้วหนูก็บ้า
กูว่าอย่างนั้นแหละ อันเนี้ยกินอะไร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 
รหัสนะคะ กินเย็นๆค่ะ
กินตอนไหนครับ
กินได้ทุกเวลาค่ะตอนเย็นตอนร้อนตอนแฉะตอนเปียกตอนแห้งหนูกินได้ทุกเวลาเลยตอนเนี้ย
งงมากเลยไปกินตอนแฉะด้วยตอนงงกูไม่เข้าใจ
ว่าเขามีแต่ประโยชน์นะคะไม่มีโทษเลย
โอเคโอเครหัส
574 756 5446ค่ะ ผิดค่ะ อ้าว เอาใหม่นะคะ574 756 5446ค่ะ ผิดค่ะ โอ้ยให้หนูทำยังไงคะ
ก็ไม่ได้สิครับ
จริงเหรอคะ
คุณส่งฝาเอาฝามาผิดหรือเปล่า
อย่าแกล้งหนูเลย แค่นี้หนูก็
อ้าวผิดก็ไม่ได้เลยนะทำยังไง
เอาโทรศัพท์มา
ทำไมอ่ะ ทำไมดูอะไรดูอะไร
หนูจะดูที่ส่งมาให้หนู
อ๋อมีไม่ใส่ข้าว
มี message เข้าค่ะ
กูยอมก็ได้ฮะรอมึง เข้าไป ถูกต้องไหม
ถูกค่ะเย้ ขอบคุณค่ะ หนูไม่ได้
ผมบอกให้แกล้งเหรอ
แกล้งมันเนี่ยเลยเนี่ย อันนี้เล่นซีนอ่ะ ขอบคุณมาก
โอเค
Tout m'entraîne irrésistiblement vers toi comme avant. Tout m'enchaîne irrésistiblement à toi je sens. Comme Toujours après la pluie, comme un oiseau qui revient vers son nid, vers mon amour je vais aussi. Tout m'entraîne irrésistiblement vers toi à chaque instant.
ก็ดีใจค่ะ ดีใจแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกท่านนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ที่ตั้งใจไว้จริงๆ ก็อยากจะพาคุณแม่ไปแสวงบุญอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ ก็คือไปทำพิธีฮัจญ์นะคะก็คือเงินอันนี้ก็ได้ไปทำบุญด้วยคือตั้งใจเอาไว้แล้วค่ะ
แล้วงานจริงๆทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้ทำงานเป็นผู้ช่วย SA ค่ะ เป็นพนักงานรับรถอยู่ที่บริษัทโตโยต้าพารากอนสาขาตลาดไทยค่ะ ทำงานได้ประมาณ 3 สัปดาห์เองค่ะ ยังไม่ผ่านโปรเลย <laughs> แต่มาตั้งแต่น้ำท่วมมาแล้วก็คุณตันเปลี่ยนมาเป็นแบรนด์ของอิชิตันเนี่ย แล้วก็เห็นว่าเงินไปสนับสนุนผู้ช่วยเหลือน้ำประสบภัยน้ำท่วมด้วย แล้วก็เลยหันมากินแล้วก็บอกว่าอย่างน้อยเรากินเราก็ได้ทำบุญไปในตัวด้วยนะ สนับสนุนคนดีเราก็ได้บุญไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันเหมือนใจเรามันบริสุทธิ์อะค่ะอยากทำบุญด้วยแล้วได้ครั้งนี้ก็คือได้ตอบตัวเองได้เลยว่าเนี่ยแหละมันมาจากผลของเราเองที่เราตั้งใจเอาไว้อะค่ะ
คล้ายๆก็ว่าหาไม่ได้ก็เราอย่าไปโกรธไปเคืองอย่าไปแคร์เลยนะว่างั้นนึกว่าไม่มั่นใจ
ยังไม่มั่นใจว่าจะได้
นี่ได้นี่จริงๆก็ขอบคุณมากเลยจ้ะ นั่นก็โชคดี
ก็อยากให้คุณตันนะคะก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็คิดว่าสิ่งที่คุณตันสร้างให้กับทุกๆคนได้รางวัล หรือว่าผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ในครั้งนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลด้วยอะค่ะ แล้วก็อยากจะให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ สนับสนุนให้ผู้ที่ใฝ่ดีรักดีอะค่ะ ให้มีเขาเรียกว่าอะไรมีต้นทุนในการทำความดีไปในอนาคตเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ที่ทำให้หนูมีโอกาสในครั้งนี้อะค่ะ แล้วก็คิดว่าเงิน1 ล้านบาทนี่คุณตันได้ทำบุญกับหนูอีกแน่นอนนะคะทำได้หลายอย่างเลย ขอบคุณมากค่ะ